อัลลอฮ์โปรดให้เราจดจำสิ่งที่ทำให้
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
เอาเริ่มอ่านคำนี้ครับ อินนาลองเสียงเนื่องจากนูนตัชดีดคำต่อไป ลิลมุตตะกีนะสองคำครับ อินนะลิลมุตตะกีนะคำต่อไปครับ มาฟาซันอ่านหยุดมาฟาซาอ่านทั้งหมดเลยครับอินนะลิลมุตตะกีนะมาฟาซาคำต่อมาครับลองอ่านดูครับฮะดาอิกอตัวนี้จะมีสัญลักษณ์การอ่านยาวนะครับซึ่งสัญลักษณ์ยาวนี้จะอยู่บนอักษรฮุรุฟมัดหลังจากฮุรุฟมัดก็จะมีฮัมซะห์ตลอดเลยนะครับในอัลกุรอาน ไปดูคำถัดไปครับ คำนี้อ่านว่าอะไรครับครูให้เวลานักเรียนนึกประมาณ5วิ5 4 3 2 1ไปฟังคำเฉลยครับว่าอานาบา นะครับเอาอ่านทั้งหมดเลยครับฮะดาอิกวะอานาบา ลองนึกดูครับคำนี้อ่านว่าอะไรครับ อ้าว5 4 3 2 1ไปฟังเฉลยครับวะกะวาอิบะ คำต่อมาครับอ่านว่าอะไรครับ5 4 3 2 1อัตรอบะ ทั้งหมดเลยครับ วะกะวาอิบะอัตรอบะ ทีนี้หลังจากนี้จะมาลองอ่านทั้งหมด3บรรทัดนะครับ มาเริ่มอ่านอายะแรกครับอินนะลิลมุตตะกีนะมะฟาซา ฮะดาอิกวะอานาบะ วะกะวาอิบะอัตรอบะ วะกะซันดิฮากอ ลายัสมะอูนฟีฮาละกวันวะลากิซาบะ جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا ก็อัลฮัมดุลิลละห์สรุปในการอ่านจะใช้เวลาประมาณ 1 นาที 30 วินาทีกับ 3 บรรทัดนี้นะครับ ให้นักเรียนไปฝึกฝนนะครับ อ่านช้าๆ ชัดๆ และยังไงส่งกันเข้ามานะครับ ว่าการอ่านกุรอานนั้นเราจะต้องอ่านทุกวัน แล้วก็ในบทเรียนวันนี้ให้นักเรียนไปฝึกฝนการอ่าน 3 บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทบทวนตั้งแต่อายะห์แรกจนกระทั่งถึงอายะห์ที่เรียนวันนี้ด้วยนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราจะจบในซูเราะห์นี้พร้อมๆ กันนะครับ วันนี้คุณครูฟาริดลาไปก่อนนะครับ และก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์